ว้า สวัสดีพี่น้องครับ โอ้ สวัสดี กับวันเย็นๆครับ ฝนกำลังจะตกครับผม บรรยากาศที่ทุ่งนาครับผม พายุใหญ่กำลังมาครับ ก็อยู่นาเหมือนเดิมครับวันนี้ครับผม เมื่อวานก็ไปทำคลิปนะครับ นอกสถานที่หนึ่งวันครับ วันนี้ก็อยู่บ้านครับเหมือนเดิมนะครับ อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับผม ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับ เจแว่นไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เจ็บข้อนะครับ เจแว่น เจแว่นเจ็บข้อครับ ข้อตรง ตรงนี้จะเป็นแผลนะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นแผลครับ แต่ว่าก็อาการ อ่า เกือบจะหายดีแล้วครับ ส่วนของผมก็คอก็ไม่ได้เจ็บนะครับ ก็มีเสลดนิดหน่อย วันนี้ก็เสลดเกือบไม่มีแล้วครับ เกือบหายแล้วเสลดนะครับ อาการที่ผมรักษาอยู่นะครับ ตอนนี้นี่ก็คือนี่ครับ โรค ประจำตัวครับ โรคประจำ กระเพาะ
เพราะส่ำนั้น
กระเพาะอักเสบนะครับ ลำไส้
ส่ำเด็กน้อย
ถ้าได้เข้า ถ้าได้ขึ้นตอนใดนี่ก็คือช่วงไหนครับผม ช่วงนั้นน่ะ ต้องรักษากันแบบยาวๆเลยครับ นานๆ
ส่ำเด็กน้อยสาม
กินอะไรผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ย กินเยอะก็ไม่ได้ครับ กินหลีกเลี่ยงอาหารมันอาหารทุกที่เป็นแป้งเป็นอิหยังทุกอย่างเลยครับ ถ้ากินเข้าไปนี่ โอ้ พี่ละ แน่นพี่ละครับ
แต่กินต้มไข่ซื่อก็ผิด
อืม ทีนี้เวลาที่เรามันแน่นนี่ครับ มันจะทำให้เรานอนไม่ได้ครับ กลางคืนนี่จะนอนไม่หลับเลย นอนไม่ได้ครับ กระสับกระส่าย ร้อน ออกร้อน
แบบ
ใส่ออกร้อนพุงอยู่หั้นล่ะครับ ถามว่าปวดไหม ไม่ปวดนะครับ ไม่ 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 ไม่ปวดท้อง ไม่ปวดอะไรนะครับ มันจะ มันจะออกร้อนครับพี่น้อง โรคอันนี้ ออกร้อนแล้วก็ อ่า มันดันนี่ครับ ดันขึ้น ตรง ตรงนี้ละ ตรงทรวงอกนี่
ลิ้นปี่ ลิ้นปี่
โอ้ ทรมานครับ ใครเป็นโรคอันนี้เนี่ย ผมเป็นมาแล้ว หกปีครับ หกเจ็ดปีแล้วครับ แต่ว่าถามว่ามันไม่ได้เป็นตลอดนะครับผม ไม่ได้เป็นตลอดนะ มันเป็นแล้ว พอเรางดอาหารที่มัน อ่า เร่งทำให้เรา ทำให้เราปวดเนี่ยครับ ทำให้เราเจ็บ ทำให้เราอืดเนี่ย พอเราเว้นได้แล้วปั๊บครับ มันก็เซาไปครับพี่น้อง เซาไปก็กิน กินปกติได้ แต่ว่าอย่าไปกินอันนั้น เวลาที่เราไปกินอะไรที่มันผิดมาก ๆ นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นอีกครับทีนี้ มันก็จะเป็นขึ้นอีกนะครับ เป็นขึ้นอีก
หยังลืมแผลมัน
น้ำโค้ก อย่างงี้ครับผม น้ำโค้ก น้ำอัดลม
อิหยังที่มันกัด
อะไรที่มันกัด ๆ นะครับ พวก
โซดา ที่กี้เลาเป็นเลากินเหล้า
เนื้อ อย่างพวกนี้ครับ เนื้อ
เลากินเหล้าแดงหลายพี่น้อง
อืม โอ้ โรคอันนี้
เลากิน
ทรมานทรกรรม ตอนนี้คือรักษาเจ้าโรคตัวนี้แหละนะครับ เมื่อวานนี้ก็
กินเหล้าแดงหลาย บัดนี้เหล้าแดงเลยกัดไส้ โซดา
อืม มื้อเช้านี่ก็กินลวกผักครับ อาหารที่ ที่กินแล้วจะมีผลน้อยที่สุดก็คือพวกลวกผักครับผม ลวกผัก อ่า กินข้าวกับลวกผักนะครับ กับ อ่า ป่นปลาไปจั่งซั้น ต้มปลา ไปจั่งซั้นพี่น้อง แกง เอ่อ ที่รสบ่จัดครับผม แล้วก็กินไม่เยอะด้วยนะ ห้ามกินเยอะครับ กินได้ทีละไม่เกิน สิบ คำครับผม ต้องอิ่มครับ ต้องพอครับ อา
กระเพาะเด็กน้อยสามขวบยังว่า
ถ้ากินเยอะเนี่ย คุณจะต้องมานั่งโอดโอยนะครับ โอ๊ย พู้นแหล้ว รู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยนะครับ โรคอันนี้นี่มันเหนื่อย เวลาที่อาหารไม่ย่อยเนี่ยครับ มันจะเหนื่อยครับ ย่างไปแหน่ก็หอบเมื่อยครับ จุก แน่นครับ ไปหาหมอครับ หมอก็ให้ยาแอนตาซินมาครับ <chuckles> ยาแอนตาซินครับ ก็จะมียาพวก ไม่รู้ว่ายาอะไรบ้างนะ สามสี่ อย่าง แต่ว่ามันก็เป็นยาแอนตาซินนั่นแหละ กินยาก็ไม่หายครับโรคอันนี้
ร้อนเป็นร้อนน้ำย้อนโซดากัดไส้เหล้าแดงหลาย
โอ้ ฝนตกครับ ฝนตก
เดี๋ยวรถเขาโฮมมา
ฟ้ามืดฟ้ามัว
มอรถเขาเขาได้แค่สามช่องนะ
อิหยัง
เอารถเขาโฮมเลย
เข้าไส
อืม
เข้าเฮ็ดหยัง
สาม
หาแต่เอาเข้าไว้ดอก งานก็บ่มีเฮ็ดครับ จอดอย่างเดียวครับตอนนี้ รถแมคโคร
อายุทุกคนมาพี่น้องเสียหลวดมันมีงานเห็น โอ๊ตตาย
อื
โอ้
ม
ย
ขาด อืมจะขาดหลายก็มันขาดโลด กาขายก็บ่มีผู้ใด นั่นดอกพี่น้องเอ้ยหน้านี้ แม้ว่าราคาจะไม่แรงครับแต่ว่า มันก็ หายากครับคนที่จะซื้อ โดยเฉพาะหน้านี้ครับ
จอดไปนี่ละเป็นยากนะ
ฮะ
มันคือว่าจอดไปแล้วก็ไม่ยากนะเราก็เหนื่อย
แว่นเอาหมากใหม่มากินวะ
อืม
ฮะ
ไม่
ทำไม
เอา
ทำไมไม่หามาไม่เอามา ผลไม้น่ะ ผลไม้รส รสที่มัน ไม่เป็นกรดเยอะครับก็กินได้นะครับกิน ค่อยๆกินครับพี่น้อง กินเยอะไม่ได้ครับต้องค่อยๆกินนะครับกินข้าว กินข้าวครั้งละ ประมาณไม่เกินสิบคำนะครับ ก็กินผลไม้แจมบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆมื้อใดกินกินผิดครับมื้อนั้นล่ะอยู่ยาก <laughs> อยู่ยากครับ
หวานเศร้าเรามันบอกว่าหากิน มันมีกันแล้ว เรา บ่
บางทีเรารู้สึกว่ามันหายนะ โรคอันนี้
โรคมันบ่กำเริบ
เฮาว่ามันหายครับ เฮาก็ไปกินมั่วครับบัดนี้พี่น้อง
โรคมันบ่กำเริบ
กินมั่ว กิน กินมั่วแล้ว
มันกำเริบมันเป็น
ปรากฏว่าบางครั้งมันไม่เป็นไรนะ ปกติ เออ
มันกินแล้ว
ก็มีอาการอืดแน่นิดหน่อยก็กินยาแอนตาซินลงไปก็เซาจั่งซี้นะครับ
มันเป็นแผลในกระเพาะพร้อมมันบ่แม่นว่าเป็นแต่อั่น
อืม
บาง
ฤดู ฤดูนี้มานี่เป็นทุกปีเลย มันเป็นนำหยัง เป็นนำบักทุเรียน
อืม
<laughs> ทุเรียนนี่มัน
อืมกินเยอะ
มันกัดแรงมันนั่นแรงบ่
กินเทื่อละหน่วยพู้นเนาะไว้ผู้อื่นกินนำอยู่
ฮะ
กินหน่วยหนึ่งเอาไว้ผู้อื่นกินนำเนาะ ลองเบิ่งตั่ว
เอ้า กินมันนั่นตั่ว บ่กล้ากินเบิดพอสองพูเที่ยดอก
บ่เสีย
หมากแก้วมังกรไปไส
อืม
ฮะ
อยู่เรือน
เอ้ย บ่เตรียมบ่แต่งมาเนาะ มาก็มาแต่ตัวพู้น ว่าไปนาไป
กินกล้วยเอากล้วยมากิน
กล้วยล่ะผิดแรงเลย กล้วยนี่ผิดแรงเลยครับ ผิดกระเพาะนะครับผม มะม่วงครับผม มะม่วง กล้วย
อืมต้นมันเป็นราก
นอนฟังเสียงฝนหล่นลงหลังคาเบาๆ โครงการหัวลากเราพับเก็บไปชั่วคราวครับตอนนี้ อืม
ดีมาก
พับเก็บไปก่อนครับ จนกว่านะครับผม จนกว่าเราจะระบาย อ่า รถแบคโฮออกหนึ่งตัวนะครับ อืม
จ่งเงินไว้ให้ซื้อเลาไปซื้อแมคโครเนาะเจ้าก็ใช้แมคโครซะ
ระบายรถแบคโฮออกหนึ่งตัว ถึงจะเอาหัวลากได้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็ เอาไว้ใช้เองเลยครับขายทำไม ถ้าไม่มีคน ถ้ายังไม่มีคน ซื้อนะครับผมเราก็ใช้งานไปเรื่อยๆครับใช้งานไปเรื่อยๆหน้าแรงนี่แหละ เวลาหน้างานมามันต้องหาให้ครบ หาเฮ็ดจน หาให้รถมีงานเฮ็ด คือเก่าล่ะครับ ตกเลยว่ะ
ตกลง ตกลงอยู่ด้วย
เย็นดีขนาดได้ เออ บรรยากาศอยู่หน้าครับพี่น้อง หาลัดปลาป่ะเนี่ยปลาขึ้น แว่น ไปหาลัดปลาป่ะ ปลาขึ้น
อาบน้ำอยู่ด้วย
เขาสิเป็นหวัดเติมบ่เนี่ย ฮะ
ปลาอยู่ไส
พูดแล้ว ปลาพูดแล้ว
ปลา